ชิ้นส่วนตามนี้เลยนะครับ มีครบทุกอย่างแต่ว่ามันชำรุดเสียหายแล้วนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนบนควนนะครับ วันนี้ก็ ผมจะมาขายผานไถชุดนี้นะครับ ใครสนใจก็สามารถทักได้เลยนะครับ มันเป็นผานไถที่ชำรุดแล้วนะครับ ก็มันมีโครงแล้วก็มีใบผานติดอยู่2ใบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะ นี่นะครับขายนี่นะครับ ก็ต้องเท้าความไปก่อนนะครับ ว่าเมื่อก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะมีสวนได้ทำสวนแบบทุกวันนี้นะครับ ตอนแรกนะครับความใฝ่ฝันของผมก็คืออยากมีรถไถนะครับ เพราะว่าผมชอบในการทำงานของรถไถนะครับ เวลามีรถไถผมก็ชอบไปดูนะครับ ทีนี้ผมก็เลยอยากมีรถไถนะเป็นความชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ เพราะว่า ด้วยความชอบเองนะครับ ก็เลยตั้งใจว่าอยากจะมีรถไถนะครับ แต่ว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งนะครับเมื่อเราได้มาทำสวนนะครับ เรามีความสุขกับการทำสวนพอมีสวนแปลงที่หนึ่งเพิ่มขึ้นนะครับ จากของเดิมนะครับทำให้เวลาในการที่จะทำรถไถน้อยลง แล้วก็เงินที่จะเอาไปใช้ในการลงทุนรถไถก็มีน้อยลงนะครับ ทีนี้นะครับ พอมาถึงตอนนี้นะครับ ผมก็ คิดว่าผานชุดนี้ก็คงต้องขายนะครับ เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับการมี รถไถเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ ต้องดูแลแล้วก็ใช้เวลาในการทำค่อนข้างจะเยอะนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนใจนะครับ ผานชุดนี้นะครับ ก็เป็นผานที่ว่า มีคนให้มานะครับ แล้วผมก็เอารถไปบรรทุกมา ทีนี้ก็เอามาวางไว้นะครับ จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ รถก็ ไม่ซื้อแล้วนะครับ ก็เลยตั้งใจว่าจะขายผานชุดนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมใครสนใจก็สอบถามได้นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ ครบชุดเลยนะครับผม โอเคก็มี ชิ้นส่วนตามนี้เลยนะครับ มีครบทุกอย่างแต่ว่ามันชำรุดเสียหายแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมคลิปนี้ผมก็คงต้องขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกันแชร์ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ